ทีนี้อยากจะให้อาจารย์อธิบายถึงการลักษณะการทำของที่มี flap กับไม่มี flap เนี่ยหลักๆจะมีความแตกต่างอะไรที่เป็นจุดเด่นนิดนึงค่ะ
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงการรักษาสายตาบนกระจกตาหรือตาดำ มันแบ่งออกเป็น2ขั้วด้วยกัน ขั้วหนึ่งคือเปิดฝากระจกตาหรือ flap ซึ่งอันเนี้ยง่ายมาก กลุ่มนี้คือเลสิก ขั้นตอนคือ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือเปิดฝากระจกตา อาจจะด้วยใบมีดหรือด้วยเลเซอร์ ถ้าด้วยใบมีดในตอนนี้เราเรียกวิธีว่า SBK เลสิก ถ้าด้วยเลเซอร์เราเรียกว่า Femto เลสิก เมื่อเปิดฝากระจกตาที่มีขนาดประมาณ 21 มิลลิเมตร แล้วก็มีรูปร่างกลมแต่มีขั้วแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการเจียระไนรักษาสายตาสั้นยาวเอียงด้วยเลเซอร์ ที่เรียกว่า Excimer Laser ขานี้คือการเปิดฝากระจกตา ทีนี้มันมีความแตกต่างจากไม่เปิดฝากระจกตายังไงบ้างพอเปิดกว้างแล้วบางทีมันก็ไปรบกวนประสาทตาอาจจะทำให้ตาแห้งมากกว่า การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างของกระจกตาย่อมมากกว่าแบบแผลเล็ก แล้วก็ตาก็จะแห้งมากกว่านะคะ ด้านนี้คือเลสิก เลสิกเนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วผลลัพธ์ดี โดยเฉพาะเลสิกที่เป็นใบมีด คนไข้จะเห็นว้าวเร็วในวันแรกมาก เพราะฉะนั้นการทำเลสิกไม่ว่าจะด้วยใบมีดหรือ femtosecond laser ที่เปิดด้วยเลเซอร์นั้นเนี่ย ถึงแม้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของโลกหรือเปลี่ยนแปลงเป็นแบบแผลเล็กก็ตามเลสิกก็ยังเป็นที่นิยมนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อด้อยเล็กๆน้อยๆที่ต่าง ขึ้นมานะคะ ทีนี้มาอีกขาหนึ่งที่เป็นขาไม่เปิดฝากระจกตา และแผลเล็กเนี่ย ก็แบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือวิธีที่มีมานานมากแล้วก็คือ PRK PRK เราไม่เปิดฝากระจกตาเลยนะ เพราะขั้นตอนน่ะแค่ยิงเลเซอร์ Excimer Laser โรยแล้วก็รักษาสายตา วิธีนี้เป็นวิธีที่เป็นพื้นฐานมีมาก่อนเก่ามีมานาน และเป็นวิธีที่ดี ช่วยเอื้อให้คนที่อาจจะมีกระจกตาไม่หนามากนัก หรือไม่แข็งแรงมากนัก หรือสายตายาวมากๆ ช่วยเอื้อให้เขาทำได้ เพราะว่าเราไปรบกวนกระจกตาไม่มาก แต่ข้อเสียก็นั่นแหละค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เปิดฝากระจกตา เราก็จะต้องเปิดชั้นบนที่เรียกว่าชั้น epithelium ทำให้เกิดแผล จากนั้นก็ยิงเลเซอร์แล้วรอแผลหายปิดกลับมา เพราะฉะนั้นการหายจึงช้ากว่าวิธีอื่น ไม่ทันใจวัยรุ่น เหมือนอย่างพวกกลุ่มเลสิกวิธีนี้คนทำเยอะจะเป็นกลุ่มอาชีพเฉพาะที่เขา request ว่าถ้าคุณรักษาสายตาคุณจะต้องทำวิธีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหรือคนที่ลุยมากๆเลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะจะไปลุยอ่ะนะกลัว flap จะมีปัญหานะเขาก็จะเลือก PRK ทีนี้อีกด้านหนึ่งที่ไม่เปิดฝากระจกตาอันนี้เป็นวิธีใหม่นะคะคือ SMILE SMILE ย่อมาจาก Small Incision Lenticular Extraction คือใช้ Femtosecond Laser มาสร้าง lenticule ซึ่ง lenticule จะเป็นตัวกำหนดค่าสายตาจากนั้นก็คีบตัว lenticule ออกมาตอนนี้ล่ะค่ะที่เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างแผลใหญ่กับแผลเล็กอย่างชัดเจนเพราะว่าแผลเล็กย่อมรบกวนกระจกตาน้อย ทำให้รูปร่างของกระจกตานั้นคงความแข็งแรงมากกว่าแผลใหญ่และที่สำคัญทำให้ตาแห้งน้อยเพราะว่ารบกวนเส้นประสาทตาน้อยด้วยนะคะในปัจจุบัน SMILE เป็นวิธีที่เพิ่งเกิดไม่นานนะคะ 15-16 ปีแต่ก็กำลังแบบว่าเหมือนกราฟ ที่พุ่งทะยานเราก็เลือก จากการตรวจแหละค่ะว่าเราตรวจเจออะไรคนนี้ควรจะทำอะไรเพราะฉะนั้นการมาตรวจละเอียดก็จะเป็นสิ่งที่กำหนดนะคะราคาแล้วก็พฤติกรรมของเขารวมทั้งสิ่งแวดล้อมว่าเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างเขาทำอาชีพอะไรบ้างก็จะเป็นตัวที่ช่วยเลือกได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเลือกว่าเราจะทำอะไรใน4อย่างจะ flap หรือ non flap เราต้องตรวจให้ละเอียดค่ะมาพบกันแล้วช่วยกันดูว่าเราเลือกอะไรดีนะคะแต่การอ่านและศึกษามาก่อนอยากให้ทำเพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้มี สิ่งที่เราเลือกในใจแล้วว่าเราสนใจวิธีไหนเราอยากทำอะไรนะแต่ท้ายที่สุดแล้วต้องมาคุยกันนะคะอันนี้สำคัญมากๆค่ะ